เราถึงแล้วสัญญาธรรมอันประเสริฐ ในห้องพระอริยเจ้า เข้าสู่ห้อง พระนิพพาน ในพระพุทธศาสนาพระองค์ห้า พระศรีอริยเมตไตร จิตผู้หลุดพ้นถึงแล้วที่ตนนั้นเบาสบายไม่มีทุกข์ไม่มีสุขนิ่งๆสงบสัมผัสรู้ แห่งจิตที่เกิดขึ้นปัญญาโสถี มีความสว่างจิตสว่างใจ ให้พร้อมถึงแห่งพระนิพพาน ได้ท่านทั้งหลายในจักรวาลโลกนี้ไม่มีความสุขใดที่ถาวรไม่มีความสุขที่แท้จริงความสุขในโลกนั้นเป็นของชั่วครั้งชั่วคราวไม่นานมันก็ผ่านไปถ้าเราไม่เข้าใจก็จะแสวงหาจะโหยหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสมีสัมผัสที่ถูกอกถูกใจการแสวงหามาได้นั้นไม่คงทนถาวร แต่การยกภูมิจิตใจขึ้นสู่พระอริยเจ้านั้นประเสริฐสุด เสมือนการอยู่กับความสุขที่โปร่งใสเบามาให้เราได้ทุกเมื่อผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนเองตามคำสอนของพระบรมศาสดาและสามารถทำใจหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดฐานจิตจนได้บรรลุธรรม เป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธาตุธรรมอรหันต์ซึ่งเป็นกายธรรมของเราให้ถึงภูมิของพระอริยเจ้าขั้นสูงสุด นั้น มีใจที่สว่างไสวอยู่เป็นนิจเวลาคิดก็คิดแต่เรื่องที่ดีที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเวลาพูดก็พูดแต่วาจาสุภาษิตคือการเตือนสติด้วยหลักความจริงให้ทำความดีงามไม่เบียดเบียนชักชวนให้พ้นทุกข์สู่อายตนะนิพพานและทำแต่สิ่งที่ดีงามมี ศีลาจารวัตรงดงามเป็นแบบอย่างที่ดีของมนุษย์และเทวดา เป็นกัลยาณมิตรคอยชี้แนะพร่ำสอนให้ทำในสิ่งที่ดีเมื่อประโยชน์จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจเกิดกำลังทำความดีทำสิ่งที่ดีงามก็จะเจริญงอกงามขึ้นในจิตใจเพราะดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ไม่ประมาทรักในการสั่งสมบุญบารมีรักในการสั่งสมความบริสุทธิ์ยุติธรรมให้กับตนเองเมื่อใจบริสุทธิ์ย่อมนำความสุขมาให้เพราะอาสวะกิเลสบีบบังคับใจไม่ได้ จึงมีแต่ความสุขอย่างเดียว บุคคลผู้มีตบะในโลกนี้ย่อมถือมั่นตบะเขาเป็นผู้ไม่ดีใจไม่มีความดำริบริบูรณ์ด้วยตบะนั้นข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะไม่ดีใจไม่มีความดำริบริบูรณ์ด้วยตบะนั้นอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะเขาย่อมไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่น ด้วยตบะนั้นอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ ในฐานะนั้น บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะเขาย่อมไม่เมาไม่ลืมสติย่อมไม่ถึงความเมาด้วยตบะนั้นอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะเขาให้ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตบะนั้นเขาเป็นผู้ไม่ดีใจไม่มีความดำริบริบูรณ์ด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะเขาให้ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตบะนั้นเขาย่อมไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะไม่ถึงส่วนสองในโภชนะทั้งหลายว่าสิ่งนี้ควรแก่เราสิ่งนี้ไม่ควรแก่เราก็สิ่งใดแลไม่ควรแก่เขาเขาไม่มุ่งละสิ่งนั้นเสียส่วนสิ่งใดเขาวรแก่เขาเขาไม่กำหนัดไม่ลืมสติไม่ติดสิ่งนั้นแลเห็นโทษมีปัญญาคิดสลัดออกบริโภคอยู่อย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น ไม่สามารถเข้ามาถึงห้องอริยเจ้าได้แม้มีความปรารถนาอันแรงกล้า บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะเขาให้ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตบะนั้น เขาย่อมยกตนข่มผู้อื่นด้วยสักการะและความสรรเสริญนั้นแม้ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะยังลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้นด้วยตบะนั้นยกตนข่มผู้อื่นด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นนี้แลย่อมเป็นอุปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะเขาให้ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตบะนั้นเขาย่อมเมาย่อมลืมสติย่อมถึงความเมาด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นแม้ข้อที่ผู้มีตบะถือมั่นตบะยัดงลาภสักการะและความสรรเสริญให้เกิดขึ้นด้วยตบะนั้นเมาลืมสติถึงความเมาด้วยลาภสักการะและความสรรเสริญนั้นนี้แลย่อมเป็นอุปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ ไม่สามารถเข้าถึงได้บุคคลผู้มีตบะย่อมถือมั่นตบะย่อมถึงส่วนสองในโภชนะทั้งหลายว่าสิ่งนี้ควรแก่เราสิ่งนี้ไม่ควรแก่เราก็สิ่งใดแลไม่ควรแก่เขาเขามุ่งละสิ่งนั้นเสียแต่ส่วนสิ่งใดควรแก่เขาเขากำหนัดลืมสติติดสิ่งนั้นไม่แลเห็นโทษไม่มีปัญญาคิดสลัดออกบริโภคอยู่แม้ข้อนี้แลย่อมเป็นอุปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตบะ จงใช้ปัญญาพิจารณาหาเหตุผลแห่งตนเพื่อการหลุดพ้นแห่งทุกข์ทั้งปวงด้วยปัญญาอันล้ำเลิศ ประเสริฐโสถีไปด้วยบุญและบารมี